ในการที่จะฝืนแล้วก็มีการที่จะ เขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่ใจแป้วอ่ะนะครับไม่ใจแป้วอ่ะนะครับแต่ก่อนที่จะไปใจแป้วหรือไม่ใจแป้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยคืนนี้อย่างที่ผมตั้ง topic ไว้นะครับในเรื่องของทาง อาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะไหวหรือไม่ไหวเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็จะเจอกับเอเวอร์ตันก็จะลงแข่งขันในช่วงหัวค่ำเลยนะครับนะในช่วงหัวค่ำเลยก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะโฟกัสแล้วก็มาพูดคุยถึงข้อมูลก่อนเกมนะครับในในช่วงค่ำคืนนี้ส่วนร้านค้าที่ปักหมุดไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะก็เป็นเสื้อแมนยูนะแมนยูเนี่ยเอาจริงๆนะล่าสุดเนี่ยผมเห็นเขาออกเสื้อใหม่ละผลงานจะควยบัดซบยังไงนะ นะไม่ไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นนะฟอร์มไม่สวยนะแต่สิ่งหนึ่งที่มันสวยมากๆเลยสำหรับแมนยูก็คือเสื้อแข่งของแมนยูนี่สวยทุกปี นะผมก็ไม่ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเออ หลังๆนี่มันออกแบบมาดีไว้แล้วก็ไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องสนเลยว่า อ่าจะ เขาเรียกอะไร คือผลงานทีมจะเป็นยังไงอ่ะแต่ขอขายเสื้อไว้ก่อนนะครับก็สมเป็นสมเป็นทีมที่ทีมที่เป็นระดับมีมูลค่าสูงมากของโลกอะเนาะนะครับนอกจากนี้นะนอกจากฟุตบอลต่างประเทศละเดี๋ยวก็มีเรื่องราวของฟุตบอลไทยมาพูดคุยกันหน่อยวันนี้ก็มีบิ๊กแมตช์เนาะก็จะเป็นเกมระหว่างทรูแบงคอกกับเมืองทองด้วยนะครับใครเป็นแฟนบอลไทยก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาทักทายกันได้นะครับ มาทักทายมาพูดคุยกันได้เอาจริงๆผมก็จะมาเจอกันเนี่ยสัปดาห์ละประมาณสามครั้งนะครับนะไปเจอกันก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าวันไหนมีฟุตบอลมีอะไรที่น่าคุยเราก็มาคุยกันนะครับนะจริงๆก็ไม่ค่อยถนัดในการพูดคุยผ่านช่องทางบ้านดำสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคุยคนเดียวอะนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอรอให้ท่านสมาชิกเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับทุกช่องทางของเรานะครับอ่ะนะครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวผมไปปักหมุดนี่ก่อน นะเสื้อแข่งนะเสื้อแข่งแมนยูนะโอ้เด็กผีนี่ห้ามพลาดเลยนะครับโอ้เท่มากนะครับเท่มากๆนะครับใครเป็นแฟนแมนยูต้องใส่นะครับใครจะล้อเราไม่สนนะครับแต่ว่าเราใส่โชว์ความเป็นเด็กผีนะครับนะเด็กผีก็ช่วงนี้ก็หงอยๆเนี่ยนะหงอยๆหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พังงาแต่เพราะว่าพรุ่งนี้เจอแมนซิตี้นะครับสำหรับเด็กผีของเราเนาะ เอาส่วนฟุตบอลไทยเนี่ยนะเมื่อคืนก็มีผลมาฝากนะครับนะก็เป็นผลของ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นผลของ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด นะครับทีมจากอาเซียน นะครับทีมจากอาเซียนเนี่ย อะไรเนี่ย นะครับทีมจากอาเซียนเนี่ยนะครับก็ ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะอินโดก็ชนะ เกาหลีใต้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมเนี่ยก็ฟอร์มดีใช้ได้เลยก็คือเวียดนามนะครับ ก็ดันมา เสมอนะ